ห้ามโอนมัดจำใดๆก่อนนะครับ แนะนำให้ดูรถที่หน้างานพูดคุยตกลงกันก่อนตัดสินใจ ปลอดภัยที่สุดครับ
สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีรถกระบะ Chevrolet Colorado มานำเสนอนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับคนที่กำลังหารถไว้ใช้งานครับ รถปี 2005 เครื่อง 3.0 เกียร์ออโต้ รถขับดีมาก พร้อมใช้งานยาวๆกันเลยครับ ภายในสะอาดพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า เพลงมีให้ฟังครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ รถบางเดิมไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำครับ ภาษีไม่ขาด รถขับทางไกลได้ เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ขายสดครับ รถบ้านสภาพสวย ราคา 139,000 บาท ดูรถได้ที่เต็นท์รถคุณต้นพาฝัน ถนนพระราม 2 บางขุนเทียน ชายทะเลกรุงเทพครับ โทรตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยครับ ห้ามโอนมัดจำใดๆก่อนนะครับ จนกว่าท่านจะมั่นใจ แนะนำดูรถหน้างานพูดคุยตกลงกัน เพื่อความปลอดภัยครับ ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้ดูก่อนใคร สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ